นะครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ อันนี้คือช่องรายการ CC Meet at อันนี้จังหวัดอะไรครับ
อันนี้เหรอศรีราชา
ชลบุรีค่ะศรีราชาค่ะ
ชลบุรีชลบุรีอยู่ชลบุรี
The opening of the first
นะครับ ตอนนี้ก็มีความสุขมากครับ
International Cadet Conference of Scouting Jamboree
เพิ่ง เลาะขึ้นไปลองครับตอนนี้นายกเขาก็มาแล้ว
will start off with the national anthem
ก็อยากจะอวยพรปีใหม่นะครับ อวยพรในฟางหญ้าครับ
of Thailand.
เป็นสถานที่อวยพรที่ดีที่สุดแล้วล่ะ
เราจะเริ่มด้วยเพลงชาติและการชักธงชาติของประเทศไทยขึ้นสู่ยอดเสา
ก็อยากจะบอกว่านะครับ มันจะเริ่มปีใหม่แล้วคือ ผมกับซีซีไม่เคยอยู่ด้วยกัน คืออยู่กันแค่ปี 2010 อะยังไม่เคยอยู่ปี 2011 ก็คือปี 2011 มันเป็นปีใหม่ มันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมาก มันเหมือนแบบเหมือนอยู่ด้วยกันมาปีหนึ่งทั้งที่มันไม่ใช่ปีหนึ่งแต่มันก็เหมือนแบบอยู่ด้วยกันมาปีหนึ่งครับ มันดูอลังการเพราะฉะนั้นอยากให้ซีซีทุกคนนะครับผมอย่าเพิ่งทิ้งผมนะครับ อยู่นั่นต่อไป
จ้ะ
เพราะว่าผมรักซีซีมากมากผมว่าซีซี
ค่ะ
อันนี้พูดตามตรงเลยไม่เหมือนใครเป็นคนน่ารักมาก เข้าใจผมเท่มากๆ ชอบมากรักมากจริง ๆ ครับผมแล้วเดี๋ยวจะไปเชียงใหม่คืนนี้ละผมมาฝากแน่นอนเหมือนที่สัญญาไว้ในบ้านแล้วเมื่อคืน
กลับเมื่อไหร่กลับเมื่อไหร่บอกด้วย
อะไรนะครับ
กลับเมื่อไหร่บอกด้วย
ผมยังไม่รู้นะครับแต่ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะเข้าดาวที่นี่หรือที่เชียงใหม่ดีครับ
ที่เชียงใหม่
แต่คือเมื่อคืนหนุกมาก เมื่อคืนพี่เล่นป่ะเกม
พี่ไม่ได้เข้าไป
ไม่ได้เล่น
นั่นแหละมันมากเมื่อคืนก็อยากจะ
And now we will have the
บอกเขาอะไรเขาเรียกว่าอะไรภาษาไทยอะ
flag raising of the
ชื่นชมเอ้ยไม่ใช่ คนที่ได้รางวัล
Scout flag
ยินดี
ยินดี
ด้วย
ครับที่ได้รางวัลครับผม
อ่า
แต่ผมก็ยัง
ICCS flag
ค่ะ
ไม่รู้รางวัลคืออะไร
รัตนโกสินทร์ Scout
ปฏิทิน
เอาปฏิทินนะพี่ซูครับขอบคุณ
ปฏิทินค่ะ ใช
ตอน
มากครับ
่
นี้เราจะชักธง
ก็ สุดยอดครับผม แล้วก็ไม่อยากพูดยาวๆไม่อยาก
ลูกเสือธง ICCS และธงของสโมสรลูกเสือรัตนโกสินทร์
อยากให้แบบคลิปประมาณสัก 3 นาทีอะไรอย่างเงี้ย